สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ มาเจอแอดมินอร่อยแบบบ้านๆ ก็จะมาเจอกับข้าวบ้านๆ กับข้าวง่ายๆค่ะ วันนี้แอดมินมีอะไรมาฝากเพื่อนๆ เมนูนี้มีชื่อว่าแกงกะทิผักกูดค่ะ แล้วก็ใส่เป็นกุ้งด้วยค่ะ และวันนี้ใช้เป็นเครื่องแกงใต้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ ก็คือผักกูดค่ะ ผักกูดซื้อมาจากตลาดสดนะคะ ในราคากำละ สิบ บาท วันนี้แอดมินก็ซื้อมา สองกำค่ะ และขั้นตอนนี้ก็มาล้างผักกูดแล้วก็มาเด็ดผักกูดค่ะ ผักกูดก็จะเป็นอะไรที่อ่อนๆนะคะ ตรงนี้เราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เด็ดตรงที่อ่อนๆ ส่วนตรงแข็งๆนะคะ เราก็นำทิ้งไปค่ะ ก้านที่แข็งๆนะคะ เราจะไม่เอาค่ะ และในการแกงทุกๆอย่างนะคะ ผักทุกชนิดก่อนที่เราจะนำมาทำกับข้าว เราก็จะต้องล้างให้สะอาดค่ะ และในขั้นตอนของการล้างแล้วก็เด็ดผักกูดก็เสร็จแล้วค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือกุ้งสดค่ะ ก็นำเส้นตรงกลางหลังออกเรียบร้อย แล้วก็ล้างทำเสร็จมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือเครื่องแกงวันนี้เราใช้เป็นเครื่องแกงใต้นะคะ สะดวกซื้อก็ซื้อ สะดวกตำก็ตำ ถ้าเกิดว่าอยากจะตำเองนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์วิธีการตำไว้ให้ข้างล่างค่ะ ต่อไปมาเริ่มแกงกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไปค่ะ จากนั้นก็ติดแก๊สติดไฟค่ะ ตั้งไปจนกว่าหัวกะทิจะเดือดค่ะ พอหัวกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะทำให้เครื่องแกงนะคะ เข้ากันกับน้ำกะทิค่ะ ส่วนไฟที่ใช้แอดมินจะใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำกะทิแล้วก็เครื่องแกงเข้าเครื่องกันค่ะ และถามว่าใช้เป็นเครื่องแกงภาคกลางได้ไหม เพราะว่าไม่ชอบรับประทานเครื่องแกงภาคใต้ค่ะ หรือว่าไม่สะดวกค่ะ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องแกงภาคกลางได้เลยค่ะ ตอนนี้แกงของเราก็เริ่มจะเข้าเครื่องแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ พอใส่กุ้งลงไปเราก็จะปรับไฟนะคะ จากไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง ให้เราปรับเป็นไฟแรงเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่หางกะทิลงไป ถ้าใครไม่มีหางกะทินะคะ ก็ใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปค่ะ ตรงนี้ก็ต้องกะปริมาณนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำไม่พอเราใส่ในตอนท้ายได้ แต่ถ้าใส่ลงไปเยอะแล้วนะคะ ทีนี้แก้ยากแล้วค่ะ ตัดมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆเลยนะคะ เราก็ใส่ผักกูดลงไป ผักกูดนะคะ สุกง่ายมากๆเลย เราก็เอาแค่พอผักกูดสุกแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติค่ะ บางคนก็อาจจะชินกับการที่นำผักกูดไปลวกไปต้มนะคะ เพื่อที่จะรับประทานกับน้ำพริก จริงๆแล้วสามารถที่จะแกงกะทิก็ได้ แกงเหนือก็ได้นะคะ แกงต่างๆได้หลายแบบมากๆเลย บางคนก็ไม่ใส่กุ้งนะคะ ก็หันไปใส่เป็นปลาแห้งปลากรอบแทนก็ได้ค่ะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราจะปรุงรสชาติกันเลยค่ะ เราจะปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ใครที่ชอบเป็นผงชูรสนะคะ ชอบความนัวๆก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนสุดท้ายของแกงผักกูดนะคะ แอดมินก็จะเหลือเป็นหัวกะทิไว้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อย น้ำแกงกลับมาเดือดจัดๆอีกหนึ่งรอบก่อนจะจบนะคะ แอดมินก็ใส่เป็นหัวกะทิลงไป แล้วก็คนสักเล็กน้อย ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงกะทิผักกูดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ